สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Top 10 News นะครับ จะพาทุกคนไปดู 10 อันดับประเทศนะครับ ที่มีผู้ใช้งาน Facebook มากที่สุดประจำปี 2021 ครับ อันดับที่ 10 นะครับ นั่นก็คือประเทศตุรกีครับ ตุรกีนะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมด 44 ล้านคนครับ อันดับที่ 9 นะครับ นั่นก็คือสหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom นะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมด 44.84 ล้านคนครับ อันดับที่ 8 นะครับ นั่นก็คือประเทศไทยครับ ประเทศไทยนะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมดอยู่ที่ 46 ล้านคนครับ อันดับที่ 7 นะครับ นั่นก็คือเวียดนามครับ เวียดนามนะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมดอยู่ที่ 66 ล้านคนครับ อันดับที่ 6 ของโลกนะครับ นั่นก็คือฟิลิปปินส์ครับ ฟิลิปปินส์นะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมด 71 ล้านคนครับ เราก็เดินทางมาถึง top 5 นะครับ อันดับ 5 ครับ เม็กซิโกครับ เม็กซิโกนะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมด 78 ล้านคนครับ อันดับที่ 4 นะครับ นั่นก็คืออินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียนะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมดอยู่ที่ 136 ล้านคนครับ อันดับที่ 3 นะครับ นั่นก็คือบราซิลครับ บราซิลนะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook ทั้งหมดอยู่ที่ 139 ล้านคนครับ อันดับที่ 2 นะครับ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาหรือ United States นะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook อยู่ที่ 240 ล้านคนครับ อันดับที่ 1 ของโลกนะครับ นั่นก็คือประเทศอินเดียครับ อินเดียนะครับ มีผู้ใช้งาน Facebook อยู่ที่ 251 ล้านคนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ พบกันใหม่กับ Top 10 News ขอบคุณครับ